ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2184 เทพสงครามเปี้ยนจ้วง และคังหวงหัวเฮาแห่งสวรรค์ เพื่อที่จะสามารถทำลายพันธนาการและรับรางวัลของพระราชวังเทพเป็นความจริง เช่นเดียวกับเจ้าแห่งพระราชวังเทพเป็นความจริงกล่าว จางลั่วเฉินนั้นเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาจะกลายเป็นบุคคลสำคัญอย่างแน่นอนในอนาคต โลกกวางหันอาจจะเจริญรุ่งเรืองเพราะเขา ขอแสดงความยินดีกับเทพจันทราด้วย เขาไม่เพียงแต่เอาชนะหยานอูเซินเท่านั้น แต่เขายังขึ้นสู่ภูเขาแห่งความจริงอีกด้วย การมีผู้ฝึกฝนที่มีความสามารถที่น่าทึ่งเช่นนี้ช่างน่าอิจฉาจริงๆ ดูเหมือนว่าอีกไม่นาน เทพองค์ใหม่จะถือกำเนิดในโลกกวางหัน ยินดีด้วย ทันใดนั้นเหล่าเทพหลายองค์ก็แสดงความยินดีกับเทพจันทรา พลังที่พวกเขาเป็นตัวแทนไม่ได้มีความแค้นใดๆกับเทพจันทราหรือจารั่วเฉิน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา พวกเขาแค่ดูการแสดงเท่านั้น เทพธิดาดอกลำโพงก้าวขึ้นไปในอากาศและปรากฏตัวต่อหน้าเทพจันทรา เราพบกันครั้งล่าสุดเมื่อ100,000 ปีที่แล้ว และเจ้ายังคงสง่างามเช่นเคย สายตาที่ดีของเจ้าสำหรับผู้ฝึกฝนที่มีความสามารถนั้นไม่ธรรมดาเช่นเคย จางลั่วเฉินได้รับรางวัลจากพระราชวังเทพเป็นความจริงเรียบร้อยแล้ว เขาจะพังงาดขึ้นอย่างแน่นอน ในที่สุดโลกกวางหันก็ฟื้นคืนความรุ่งโรจน์ในอดีตอีกครั้ง แน่นอนว่าเทพจันทรารู้ดีว่าหากจางลั่วเฉินไม่พลิกกระแสในสงครามคุณความดี และทำให้โลกกวางหันอยู่ในระดับสูงสุด โลกกวางหันก็จะกลายเป็นสนามรบคุณความดี และได้รับชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าโลกคุลุนมาก เนื่องจากความพยายามของจางลั่วเฉินทำให้โลกกวางหันสามารถเพลิดเพลินกับสิทธิพิเศษบางอย่าง รวมถึงดินแดนที่มั่งคั่งในดินแดนสวรรค์ และการได้รับการยกเว้นจากการเป็นสนามรบคุณความดีเป็นระยะเวลาหนึ่ง เทพจันทราเหลือบมองเทพธิดาดอกลำโพงและพูดว่า เจ้าก็มีสายตาที่ดีเหมือนกัน ดอกบัวสะท้อนจักรวาลศักดิ์สิทธิ์ที่เริ่มต้นจากเส้นทางการฝึกฝนที่มีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ความสำเร็จในอนาคตของนางอาจตามทันหรือเหนือกว่าเทพธิดาดอกลำโพง ด้วยการปรากฏตัวของนางโลกเฉียนหลุย จะยังคงสงบสุขภายใต้การคุ้มครองเป็นเวลานานมาก ไม่ว่าเทพจะทรงพลังแค่ไหน พวกเขาก็ยังต้องเผชิญกับความยากลำบากของหยวนหุย แม้ว่าพวกเขาจะสามารถรอดพ้นจากความทุกข์ยากหยวนหุยได้10 ครั้ง แต่ในท้ายที่สุดมีบางครั้งที่พวกเขาอาจล้มเหลว หากพวกเขาต้องการให้โลกระดับสูงของพวกเขาเจริญรุ่งเรือง พวกเขาจะต้องเลี้ยงดูเทพใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เขาน่าทึ่งจริงๆ ความสำเร็จของเขาเป็นประวัติการมาตั้งแต่สมัยโบราณ น่าเสียดายที่ข้าเกรงว่าเขาจะตายก่อนที่จะบรรลุความเป็นเทพ ท้ายที่สุดแล้ว เขาเป็นเพียงราชาเซียนเท่านั้น หากเขาล้มเหลวในการบรรลุความเป็นเทพ เขาก็จะยังคงเป็นเพียงลูกน้องตัวน้อย เจ้าปีศาจหัวใจทมิฬกล่าว เสียงโบราณดังออกมาจากอาคารพระราชวังสีเลือด ดอกป๊อปปี้สูงเป็นแนวโน้มที่จะดึงดูดความสนใจเชิงลบ บางครั้งการโดดเด่นเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี เหล่าเทพทั้งหมดที่อยู่ณที่แห่งนี้ดูประหลาดใจเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ เจ้าปีศาจหัวใจทมิฬและเจียเทียนเซี่ยก็แสดงความคิดเช่นนี้ พวกเขาไม่กลัวว่าจะทำให้เทพจันทราโกรธเคืองงั้นเหรอ เทพจันทราได้กล่าวไว้แล้วว่าจารั่วเฉินอยู่ภายใต้การคุ้มครองของนางใครก็ตามที่แตะต้องเขาจะต้องได้รับผลอันหนักหน่วง ตอนนี้ไม่เพียงแต่เทพจันทราที่ฟื้นคืนความแข็งแกร่งของนางอย่างสมบูรณ์แล้วการฝึกฝนของนางก็ยังพัฒนาขึ้นอย่างมากไม่นานมานี้เทพเฒ่าแห่งอารยธรรมแสงอาทิตย์ก็ได้พ่ายแพ้กับนางไปแล้วพลังของเจียเทียนเซี่ยนั้นไม่อาจหยั่งรู้ได้ดังนั้นเขาจึงไม่กลัวเทพแห่งจันทรา สำหรับเจ้าปีศาจหัวใจทมิฬแล้วเขาได้รับการสนับสนุนจากโลกสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องระงับความขุ่นเคืองของเขา เมื่อพิจารณาจากวิธีการทำสิ่งต่างๆของโลกสวรรค์คงเป็นเรื่องยากสำหรับเทพจันทราที่จะปกป้องจางลั่วเฉิน ชั่วขณะหนึ่งเทพหลายองค์กำลังสื่อสารกันอย่างลับๆไม่ว่าจะเป็นเทพจันทราที่ทรงพลังหรือโลกสวรรค์ที่โดดเด่นสองฝ่ายนี้ไม่ใช่ปกติที่พวกเขาจะสามารถทำให้ขุ่นเคืองได้ในเวลานี้พวกเขาสามารถเลือกที่จะเป็นคนดูแลรั้วเท่านั้น เทพจันทรายังคงไม่ออกแถลงการใดๆเจ้าปีศาจหัวใจทมิฬกล่าวอีกครั้งว่า ว่ากันว่าถึงแม้ว่าจางลั่วเฉินจะเป็นเพียงราชาเซียนแต่เขาก็เป็นผู้นำของจักรพรรดิหญิงชือเหยาแล้วเอ๊ะไม่ไม่ไม่ข้าพูดผิดจักรพรรดิหญิงโปรดอย่าคิดมาก ท้ายที่สุดแล้วมันคือทั้งหมดในอดีตมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ดวงตาของจักรพรรดิหญิงชือเหยาเย็นชานางปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตเจตนาฆ่าอันเย็นชาของนางห่อหุ้มเจ้าปีศาจหัวใจทมิฬ เจ้าปีศาจหัวใจทมิฬยั่วยวนนางครั้งแล้วครั้งเล่าแม้แต่เทพอย่างนางก็ทนไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าปีศาจหัวใจทมิฬจะไม่รู้สึกเลยเขากล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามเด็กคนนั้นเคยเป็นอดีตของจักรพรรดิหญิง แต่ท่านยังรับเขาเข้ามาและมอบตำแหน่งอันสูงส่งแก่เขา ท่านทำให้เขาเป็นทูตสวรรค์และเป็นบุคคลที่โดดเด่นที่สุดอันดับที่4ของโลกกวางหันท่านไม่กลัวที่จะทำให้เกิดข้อโต้แย้งเหรอ บางทีในอีกไม่กี่วันบางคนก็จะตั้งข้อสังเกตโดยบอกว่าเขาเป็นคู่รักที่ท่านขโมยมาจากจักรพรรดิหญิงเฉอเหยา หากสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปเช่นนี้มันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของท่านอย่างมากมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะทำไมท่านไม่ส่งจางลั่วเฉินกลับไปให้จักรพรรดิหญิงฉือเหยาล่ะ ท้ายที่สุดแล้วลูกสองคนของจักรพรรดิหญิงฉือเหยาก็ต้องการพ่อ ครอบครัวสี่คนแยกทางกันมานานหลายปีพวกเขาควรจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เจ้าปีศาจหัวใจทมิฬพูดด้วยความมั่นใจโดยไม่ดูถูกเหยียดหยามแม้แต่น้อย เมื่อเหล่าทวยเทพได้ยินดังนั้นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปพวกเขาทั้งหมดหันไปมองเทพจันทราและจักรพรรดิหญิงชื่อเหยา ทันใดนั้นบรรยากาศก็ค่อนข้างตึงเครียด มีความไม่พอใจในสายตาของเทพบางองค์ท้ายที่สุดแล้วเทพจันทราเป็นเทพที่สวยที่สุดในศาลสวรรค์ความสวยงามและความสง่างามของนางดึงดูดเทพเจ้าจำนวนนับไม่ถ้วนไม่เคยมีใครกล้าดูหมิ่นนางด้วยวิธีนี้ เจ้าปีศาจหัวใจทมิฬพยายามที่จะก่อให้เกิดสงครามศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ การแสดงออกของเทพจันทราเย็นชาราวกับน้ำแข็ง ดวงจันทร์ที่สว่างไสวบินออกมาจากร่างกายของนางและแขวนอยู่บนท้องฟ้าปล่อยไอพลังอันเย็นเยือกออกมา ราวกับว่ามันต้องการจะแช่แข็งดินแดนสวรรค์แห่งความจริงทั้งหมด ดอกบัวกาลมิติโกลาหลปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของจักรพรรดิหญิงชิวเหยาส่องแสงแห่งฟ้าดินเจตนาฆ่าอันเย็นชาที่มองไม่เห็นถูกปล่อยออกมาโดยไม่มีการปกปิดใดๆ แม้จะสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าของเทพธิดาทั้งสองคนแต่เจ้าปีศาจจันทมินก็ไม่กลัวเลยท้ายที่สุดแล้วนี่คือดินแดนสวรรค์แห่งความจริงมีเทพจากโลกสวรรค์ปรากฏอยู่เขาเดิมพันว่าเทพจันทราและจักรพรรดิหญิงชิวเหยาไม่สามารถทำอะไรเขาได้ <laughs> เสียงสุดเย็นและหนักหน่วงดังก้องไปทั่วมิตินี้ ยักษ์คุ้มเกาะที่ก่อตัวด้วยน้ำไม่เอื่อยที่มาจากแม่น้ำสวรรค์ ยิงเจ้าปีศาจจันทมินด้วยสายตาเย็นชาหัวใจทมินเจ้าอยากตายยังไงล่ะ ยักษ์กล่าว เทพสงครามเปลี่ยนจ้วงท่านหมายถึงอะไร การแสดงออกที่น่าหวาดกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าอันสงบของเจ้าปีศาจหัวใจทมิน เทพสงครามเปี้ยนจ้วงมีหน้าที่ดูแลแม่น้ำสวรรค์เขามีอำนาจสูงและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นที่สุดในศาลสวรรค์เมื่อเขาพูดว่าตายนั่นหมายความว่าเขาโกรธมาก ดังสุภาษิตที่ว่าคำหมายถึงกฎหมายและกฎหมายต้องบังคับใช้เนื่องจากเทพสงครามเปี้ยนจ้วงพูดว่าตายเขาจึงนำคำพูดของเขาไปใช้จริง แม้ว่ายักษ์น้ำเอื่อยต่อหน้าเจ้าปีศาจหัวใจทมิฬจะเป็นเพียงอวตารของเทพสงครามเปี้ยนจ้วงแต่ก็ยังสร้างกดดันอย่างมากต่อเขาเขาไม่กล้าที่จะประมาทมัน ข้าหมายถึงอะไรอย่างนั้นเหรอข้าแค่อยากจะฆ่าเจ้า อวตารของเทพสงครามเปี้ยนจ้วงยกมือขึ้นทันใดนั้น ระฆังหวงหัวเฮา ก็บินออกมาจากท้องฟ้าและตกลงมาในมือของเขา ระฆังหวงหัวเฮาสวรรค์ได้รับการขัดเกลาจากโลกระดับสูงดึกดำบรรพ์โบราณว่ากันว่าโลกระดับสูงดึกดำบรรพ์นั้นมีขนาดหลายสิบล้านกิโลเมตรและทั้งหมดนั้นทำมาจากโลหะ เทพสงครามเปี้ยนจ้วงปรับแต่งโลกระดับสูงทั้งหมดให้เป็นระฆังและตั้งชื่อมันว่าหวงหัวเฮาสวรรค์ ปัง ในขณะนี้ระฆังหวงหัวเฮาสั่นเล็กน้อยและเปล่งเสียงระฆังที่สั่นสะเทือนโลก ในช่วงเวลาถัดมากระแสน้ำอ่อนรวมตัวกันและควบแน่นเป็นแม่น้ำสวรรค์ลวงตาที่มีความยาวนับหมื่นลี้ น้ำไหลอย่างสง่างามและปกคลุมท้องฟ้าเหนือทะเลแห่งความจริงก่อนที่จะพัดไปทางทิศทางการแสดงออกของเจ้าปีศาจหัวใจทมิฬเปลี่ยนไปเพราะแม่น้ำสวรรค์ลวงตากำลังมุ่งหน้ามาหาเขาจริงๆโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามไม่ว่าความเร็วของเขาจะเร็วแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถหนีจากแม่น้ำสวรรค์อันลวงตาได้ ในชั่วพริบตาเส้นทางหลบหนีทั้งหมดของเขาถูกปิดกั้นโดยแม่น้ำสวรรค์อันลวงตา ไม่เพียงแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกระงับเท่านั้น มิติยังคงถูกบีบอัดจนกลายเป็นกรงระหว่างฟ้าดิน จอมมารหัวใจทมิฬสามารถสร้างเครื่องหมายปีศาจได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น เขาเลี่ยงกฎสายเซียนจำนวนนับไม่ถ้วนและควบแน่นพลังศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตเพื่อสร้างเครื่องหมายปีศาจทรงกลม กะโหลกนับ10 ล้านลอยอยู่ในรอยประทับปีศาจ เครื่องหมายปีศาจได้ปลดปล่อยพลังปีศาจอันชั่วร้ายที่ดูเหมือนจะสามารถทำลายสวรรค์ได้มันชนกับแม่น้ำสวรรค์มายา ปั้ง ผนึกปีศาจสั่นและแตกเป็นชิ้นมันกลับคืนสู่กฎจำนวนนับไม่ถ้วนและพลังปราณปีศาจได้พุ่งออกมาแม่น้ำสวรรค์ภาพลวงตาได้กำจัดพวกมันออกไปอย่างรวดเร็ว อวตารของเทพสงครามเปี้ยนจ้วงยืนอยู่บนแม่น้ำสวรรค์ลวงตาและก้าวไปข้างหน้า เขาปรากฏตัวเหนือจอมมารหัวใจทมิฬและโจมตีหมัดที่พร่างพราวราวกับดวงดาว หมัดนี้มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้เมื่อมันตกลงไปในสายตาของจอมมารหัวใจทมิฬดูเหมือนว่ามันจะเต็มโลกพลังอันยิ่งใหญ่แบบนั้นทำให้หัวใจของเขาสั่นสะท้านจริงๆ เทพสงครามเปลี่ยนจ้วงท่าน ในตาของจอมมารหัวใจทมิฬหดตัวขณะที่เขารีบเคลื่อนตัวไปสกัดกั้น เมื่อเผชิญหน้ากับเทพสงครามเปี้ยนจ้วงในตำนานจอมมารหัวใจทมิฬก็ไม่กล้าจะประมาทเลยแม้แต่น้อยเขาปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองออกมาทันทีโดยไม่ลังเลและสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดแต่สิ่งที่ทำให้จอมมารหัวใจทมิฬ รู้สึกหวาดกลัวก็คือการป้องกันของเขาเหมือนกับกระดาษแผ่นหนึ่งต่อหน้าหมัดของเทพสงครามเปี้ยนจ้วง มันแตกหักง่ายได้ ปั้ง การโจมตีด้วยหมัดที่เปิดตัวโดยอวตารเทพสงครามเปี้ยนจ้วงกระทบไปที่หน้าอกของจอมมารหัวใจทมิฬ จอมมารหัวใจทมิฬพ่นเลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมาเต็มปากเขาถูกส่งบินไปข้างหลังเป็นผลให้เขาชนเข้าอย่างแรงกับม่านพลังที่เกิดจากน้ำเอื่อย ก่อนที่จอมมารหัวใจทมิฬจะฟื้นคืนความรู้สึก เทพสงครามเปี้ยนจ้วงได้เข้ามาหาเขาแล้วเขายกระฆังหัวหัวเฮาสวรรค์ขึ้นมาและทุบมันลงมาบนหัวของจอมมารหัวใจทมิฬ ระฆังหัวหัวเฮาแห่งสวรรค์ แบกน้ำหนักของโลกระดับสูงดึกดำบรรพ์โลหะแล้วล่วงหล่นกระแทกหัวของจอมมารหัวใจทมิฬ ความแข็งแกร่งของจอมมารหัวใจทมิฬไม่ได้อ่อนแอโดยธรรมชาติตั้งแต่เขารอดชีวิตจากความทุกข์ยากหยวนหุ้ยครั้งแรกอย่างไรก็ตามเขาไร้พลังโดยสิ้นเชิงในการต่อสู้กับเทพสงครามเปี้ยนจ้วง กึ่ง ร่างศักดิ์สิทธิ์ของจอมมารหัวใจทมิฬแตกสลาย ศีรษะของเขาแตกออกและเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็กระเซ็นไปทั่วท้องฟ้า ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งแสงปีศาจร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็วมันกระแทกเข้ากับหลุมขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายสิบลี้ข้างทะเลแห่งความจริง ดินแดนสวรรค์แห่งความจริงสั่นสะเทือน กระดูกศักดิ์สิทธิ์ของจอมมารหัวใจทมิฬเกือบจะแตกสลายเขานอนอยู่ในหลุมและพบว่าลุกขึ้นได้ยาก เทพสงครามเปี้ยนจ้วงถือระฆังหัวเฮาในมือลงมาจากท้องฟ้าและเหยียบย่ำจอมมารหัวใจทมิฬไว้ใต้ฝ่าเท้าของเขา เขาถูกกดดันจนขยับตัวไม่ได้เขาคำรามด้วยความโกรธให้ตายเถอะเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครมันช่างยอดเยี่ยมเหลือเกินที่เจ้ารอดชีวิตมาจากความทุกข์ยากอยู่ถ้วยครั้งแรกของเจ้าได้นะฮะ เจ้ากล้าดูหมิ่นเทพจันทราได้ยังไงเจ้าเหนื่อยกับการใช้ชีวิตแล้วเหรอ เจ้าไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างเทพจันทรากับข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าอย่าพูดเรื่องไร้สาระออกมาดีกว่าเทพจันทราพูดอย่างเย็นชา เทพสงครามเปี้ยนจ้วงเงยหน้าขึ้นและยิ้มให้กับเทพจันทราอย่าโกรธเลยอย่าโกรธเลยนี่ไม่ใช่เพราะเขาข้าผิดเองที่ไปปิดปาก เทพจันทราหันสายตาของนางออกไปแล้วไม่สามารถสนใจที่จะมองเขา เทพสงครามเปี้ยนจ้วงกระทืบอย่างแรงบนหลังของจอมมารหัวใจทมิฬเกือบจะเจาะร่างกายของเขาเขากล่าวว่าการดูหมิ่นเจ้าไม่รู้หรือว่าเป็นความผิดร้ายแรง การดูหมิ่นเทพจันทราถือเป็นความผิดร้ายแรงมาก เจ้า ในตอนแรกจอมมารหัวใจทมิฬไม่เชื่อว่าเขาไม่สามารถเอาชนะร่างอวตารของเทพสงครามเปี้ยนจ้วงได้เขาไม่คิดว่าเทพสงครามเปี้ยนจ้วงจะกล้าฆ่าเขาในศาลสวรรค์ อย่างไรก็ตามเขาได้ประเมินความสำคัญของเทพจันทราในหัวใจของเทพสงครามเปี้ยนจ้วงต่ำไป เขายังประเมินความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเทพสงครามเปี้ยนจ้วงต่ำเกินไป เป็นการยากที่จะฆ่าเทพโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่รอดชีวิตจากความทุกข์ยากหยวนหุยอย่างไรก็ตามเทพสงครามเปี้ยนจ้วงมีพลังมากพอที่จะสังหารเทพได้อย่างชัดเจนแม้ว่าเขาจะถูกฆ่าตอนนี้วังสวรรค์ก็ไม่อาจสามารถทำอะไรเขาได้ เป็นครั้งแรกที่จอมมารหัวใจทมิฬรู้สึกว่าความตายอยู่ไม่ไกลจากเขา เมื่อรู้ว่าเทพสงครามเปี้ยนจ้วงผู้ดูแลแม่น้ำสวรรค์อยู่ด้วยแต่เขายังกล้าจะพูดเรื่องไร้สาระช่างเป็นคนโง่จริงๆเทพหลายองค์ในปัจจุบันอดไม่ได้จะคิดเช่นนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าเทพสงครามเปี้ยนจ้วงชื่นชอบเทพจันทราเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนจึงไม่กล้ายุยุเทพจันทรา มันเป็นเพราะเทพจันทรามีพลังมากพอแต่ก็เป็นเพราะเทพสงครามเปี้ยนจ้วงด้วย ย้อนกลับไปเมื่อการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพเกิดขึ้นบนภูเขาเทพจันทรามันทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ในท้ายที่สุดแล้วคือเทพสงครามเปี้ยนจ้วงที่ก้าวเข้ามาเพื่อระงับความวุ่นวาย ในเวลานั้นเทพสงครามเปี้ยนจ้วงเข้าข้างเทพจันทราอย่างชัดเจนสำหรับเทพองค์อื่นๆพวกเขาไม่กล้าพูดอะไรเลย เทพสงครามเปี้ยนจ้วงเจ้าไม่คิดว่าเจ้าไปไกลเกินไปเหรอ ในขณะนี้ได้ยินเสียงไม่พอใจเล็กน้อยจากอาคารพระราชวังสีเลือด ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จอมมารหัวใจทมิฬก็เป็นเทพที่แสดงการสนับสนุนโลกสวรรค์ตอนนี้เขาถูกเทพสงครามเปี้ยนจ้วงทุบตีไปเป็นชิ้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าโลกสวรรค์จะต้องเสียหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้มีเทพมากมายอยู่และผู้ฝึกฝนขั้นเซียนจำนวนมากกำลังเฝ้าดูอยู่สถานการณ์ที่เป็นอยู่คืออะไรกัน ในขณะนี้ผู้ฝึกฝนขั้นเซียนรวมตัวกันที่ชายฝั่งทะเลแห่งความจริงต่างตกตะลึงด้วยความไม่เชื่อ เกิดอะไรขึ้นเหตุใดเหล่าเทพจึงต่อสู้กันในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงกันเล่า ดูเหมือนว่าจะเป็นจอมมารหัวใจทมิฬของโลกปีศาจทมิฬ และดูเหมือนว่าจะมีเทพที่ต้องการฆ่าเขา นี่ข้าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ย จอมมารหัวใจทมิฬเป็นเทพผู้ทรงพลังที่รอดชีวิตจากความทุกข์ยากจนหุ้ยแต่เขาไม่สามารถสู้กลับได้เลยเบื้องหลังของเทพองค์นั้นคืออะไรกันแน่ หุบปากนั่นคือเทพสงครามเปลี่ยนจ้วงผู้ดูแลแม่น้ำสวรรค์ จอมมารหัวใจทมิฬประสบปัญหาใหญ่ในการอยู่เขาใครจะรู้ล่ะเขาอาจจะ คำพูดของเจ้าแห่งพระราชวังเทพเป็นความจริง มีเพียงเหล่าเทพเท่านั้นที่ได้ยินดังนั้นผู้ฝึกฝนระดับเซียนจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามเทพที่เคลื่อนไหวในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงนั้นเป็นเหตุการณ์สำคัญอย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งที่น่าประหลาดใจคือจอมมารหัวใจทมิฬถูกทุบตีอย่างสาหัสแต่ก็ยังไม่มีใครจากพระราชวังเทพแห่งความจริงเข้ามาแทรกแซง บนภูเขาแห่งความจริงเจ้าแห่งพระราชวังเทพแห่งความจริงทอดสายตามองไปยังชายฝั่งรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นในดวงตาของนาง หลังจากผ่านไปหลายปีเพียนจ้วงก็ไม่เปลี่ยนไปเลย เมื่อพูดถึงเรื่องเทพจันทราเขาก็ไร้ความปราณี เจ้าแห่งพระราชวังเทพเป็นความจริง รู้ดีถึงวิธีการที่เปี้ยนจ้วงทำ นอกเหนือจากการปกป้องแม่น้ำสวรรค์แล้วเรื่องของเทพจันทราอาจเป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถแสดงความกังวล ย้อนกลับไปเมื่อเทพจันทรา หายตัวไปในโลกคุนหลุนเทพสงครามเปี้ยนจ้วงได้สังหารทางเข้าสู่ศาลนรกด้วยตัวคนเดียว การฆ่าที่ไม่มีใครเทียบได้ของเขาอาจทำให้พื้นที่ดวงดาวในศาลนรกเป็นสีแดง คราวนี้เทพสงครามเปี้ยนจ้วงได้ปรากฏตัวในดินแดนสวรรค์ในความจริงยังเห็นได้ชัดเพราะเขารู้ว่าเทพจันทรามาที่นี่ เขาก็ทำการกดขี่ข่มเหงไม่ใช่เพราะเขาขาดสติปัญญาแต่เป็นเพราะเขารู้วิธีการแก้ปัญหาโดยใช้กำลังเท่านั้น โดยเขารู้ดีว่าเพราะจางลั่วเฉินทั้งโลกกองหันและเทพจันทรา จึงถูกผลักเข้าสู่จุดเด่นนั่นคือเหตุผลที่เขาต้องประกาศกับเหล่าเทพด้วยท่าทีแข็งกร้าวว่าเขาจะฆ่าใครก็ตามที่กล้าดูหมิ่นหรือทำร้ายเทพจันทรา ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นศาลสวรรค์หรือดินแดนสวรรค์ในความจริงเขาก็ไม่สนใจเขาจะฆ่าพวกเขาโดยไม่ลังเล เทพสงครามเปี้ยนจ้วงหันกลับมาแล้วมองไปที่อาคารพระราชวังสีแดงเลือด เขาพูดอย่างเฉยเมยว่า มากเกินไปอย่างนั้นเหรอเจ้าไม่มีสิทธิ์ชี้นิ้วใส่สิ่งที่ข้าต้องการทำ ไปซะและอยู่ในที่ของเจ้า อย่ามาทำเป็นลกหูลกตาที่นี่ ด้วยเหตุนี้เทพสงครามเปี้ยนจ้วงก็ก้าวขึ้นไปบนร่างของจอมมารหัวใจทมิฬอีก 2-3 ครั้ง ทุกคนได้ยินเสียงกระดูกของเทพหักอย่างชัดเจน ไปตรงนู้นคุกเข่าลงแล้วขอโทษเทพจันทราซะไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าจริงๆเทพสงครามเปี้ยนจ้วงเตะออกไปส่งจอมมารหัวใจทมิฬบินไป ผมของจอมมารหัวใจทมิฬกระเซิงและเขาอยู่ในสภาพที่แย่มากเขารวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อรองรับร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่แตกสลายของเขา เขาดิ้นรนที่จะลุกขึ้นยืนและคำรามว่า เปลี่ยนจ้วงนี่มันมากเกินไปแล้ว ในขณะนั้น จอมมารหัวใจทมิฬเป็นเหมือนปีศาจที่บ้าคลั่งเขาเกลียดมันสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้จะกลายเป็นรอยเปื้อนในชีวิตของเขานับตั้งแต่เขากลายเป็นเทพเขาไม่เคยถูกรังแกเช่นนี้เลย หัวใจทมิฬผู้อ่อนแอเจ้ายังกล้าตะโกนต่อหน้าข้าอีกเหรอ ดวงตาของเปี้ยนจ้วงเย็นชาเขาชี้ไปที่จอมมารหัวใจทมิฬด้วยนิ้วของเขาแล้วร่างกายของเขาก็ปล่อยจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวออกมา เหล่าเทพทั้งหมดในปัจจุบันมีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของพวกเขาบางทีอาจมีเพียง เทพสงครามเปี้ยนจ้วงเท่านั้นที่สามารถเอาชนะได้และปฏิบัติต่อเทพเหมือนแมลงตัวเล็กๆจิตใจของจอมมารหัวใจทมิฬสั่นสะท้านเขาสงบลงเล็กน้อยและความรู้สึกถึงอันตรายที่รุนแรงอย่างยิ่งก็เกิดขึ้นในใจของเขา ซึม ไอพลังเทพที่ทรงพลังอย่างยิ่งปะทุออกมาจากอาคารพระราชวังสีเลือดทำให้เกิดเมฆสีเลือดหนาปกคลุมท้องฟ้า เทพสงครามเปลี่ยนจ้วงทุกอย่างควรทำในปริมาณที่เหมาะสม อย่าให้มันมากจนเกินไปนัก เสียงอันอบอุ่นและโกรธดังออกมาจากอาคารพระราชวังสีเลือด อวตารของเทพเจ้าเทพสงครามเปี้ยนจ้วง ยืนอยู่บนแม่น้ำสวรรค์ที่เกิดจากแม่น้ำเอื่อย เขาเอามือไพล่หลังมองดูอาคารพระราชวังสีเลือดอย่างเหยียดหยามเขาพูดอย่างครอบงำว่า เจียเทียนเซียเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันล่ะเจ้ามาจู้จี้ในหูของข้าถ้ามั่นใจนักก็มาสู้กับข้าเซหากเจ้าสามารถเอาชนะอวตารของข้าได้แล้วก็ข้าจะไม่มีวันก้าวมาจากแม่น้ำสวรรค์อีกต่อไป แต่ถ้าเจ้าไม่กล้า ก็ซ่อนตัวอยู่ในอาคารพระราชวังสีเลือดของเจ้าต่อไป ข้าก็ไม่อยากจะลดตัวเองลงไปสู้กับเจ้าหรอก เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียเทียนเซี่ยก็โกรธแค้นทันที เปลี่ยนจ้วงเจ้ายิงพยองเกินไปแล้วเจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าจริงๆงั้นเหรอ เขาเป็นใครเขาเป็นผู้ก่อตั้งพระราชวังเทพสงครามโลหิตซึ่งเป็นเทพเจ้าโบราณที่ทรงพลังซึ่งเข้าใจความหมายอันลึกซึ้ง ไม่เคยมีใครกล้าดูถูกเขาแบบนี้ ใช้อวตารปราบเขาอย่างนั้นเหรอ มันเป็นเพียงความคิดปรารถนาแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นเทพสงครามที่ไม่มีใครเทียบได้ที่คอยดูแลแม่น้ำสวรรค์แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลย กลุ่มเทพมองหน้ากันพวกเขาไม่คาดคิดว่าสิ่งต่างๆจะเลยเถิดมาถึงจุดนี้หลังจากเงียบไป100,000 ปีเทพสงครามเปี้ยนจ้วงจะแสดงพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาอีกครั้งหรือไม่ เราต้องรู้ว่าเมื่อ100,000 ปีก่อนเขาเป็นผู้นำของเทพเจ้าสงครามทั้ง9ในวังสวรรค์ ตอนนี้การฝึกฝนของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนกัน เขาจะใช้อวตารของเขาเพื่อปราบปรามคนทั้งโลกอย่างนั้นเหรอ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เทพสงครามเปี้ยนจ้วงนี่โคตรนักเลงเลยเนาะ ซัดหมดไม่สนลูกใคร
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน